คุณพี่ถากรเนี่ยเขาบอกให้ถามคุณปริเยศเลย เรื่องไอ้ไอ้ส่วยคมนาคมเนี่ย เพราะว่าเออเป็นคนรับเรื่องใช่ไหม
เออ
ครับครับแกแกโยนมาทางผมไม่ไม่พอแกประกาศเบอร์โทรออกรายการ <laughs> ครับ
ครับ
นั่นน่ะสิ
ครับก็
นะฮะโอ้ยนี่ก็รับสายไม่หวัดไม่ไหวเลยเนี่ยเปิดเผยเบอร์โทรเนี่ย
เออจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนคืออย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนประกาศเลยนะว่าเป็นเอ่อกรมทางหลวงซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทาง
กรมไหน
คุณคุณสุริยะเนี่ยแกบอกแล้ว
รัฐมนตรีท่าน อ่ะก็ต้องขอบคุณท่านครับเพราะว่าแสดงว่าท่านมีข้อมูล อ่ะถ้าอย่างนี้แสดงว่าท่านมีข้อมูลในมือแล้วก็ท่านก็จิ้มไปว่าที่หน่วยงานนี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับคือด้วยความที่หน่วยงานนี้เป็นเอ่อ
ครับ
กระทรวงนี้เป็นกระทรวงใหญ่นะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายหน่วยงานแล้วก็แม้เราจะพูดถึงเรื่องของการว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับเหมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นหน่วยงานไหนซึ่งทางรัฐมนตรีท่านเจาะจงมาก็ถือว่าเป็นการดีครับเราก็ฝากตรวจสอบด้วยในเรื่องนี้
อืมทีนี้เรื่องเรื่องราวมันยังไงเพราะฟังจากที่เล่าแล้วมันเอ้ยมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอบอกว่าเอายี่สิบเอายี่สิบโลสามสิบโล
อืมนะ เออ
ครับ
เอ่อยี่สิบหน่วยงานเท่ากับพันล้านโอ้โหมันจ่ายสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมถามพี่รัชพลกับพี่พัฒนาพงศ์ว่ารู้สึกแปลกใจไหมครับว่ามันมีเรื่องคอร์รัปชันแบบง่ายๆแบบนี้ในรัฐบาลชุดนี้ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราจะแปลกใจกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อืม
เออ
เราก็ได้ยินข่าวลือกันมาแต่ว่ามันก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันน่ะมันตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคุณปริเยศ
เพราะใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าระบบการคอร์รัปชันมันไม่มีใบเสร็จอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากระบวนการมันเป็นแบบนี้ครับคือเอ่อเราได้รับการร้องเรียนมาจริงนะครับซึ่งตามปกติรัฐบาลชุดนี้ที่เราได้รับการร้องเรียนมาเนี่ยเรามีคณะทำงานที่รับเรื่องร้องเรียนนะครับผมเหล่าบรรดา
อ่ะ
ครับ เขาร้องเรียนมาว่ายังไง
คนร้องเรียน เขาร้องเรียนเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมานะครับหลักๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดี อี เยอะแต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับคมนาคมเนี่ยนะครับที่มาเนี่ย สิ่งสิ่งที่น่าสนใจคือมันมีมาทั้งฝั่งเอกชนแล้วก็มีมาทั้งฝั่งราชการแล้วมันเป็นเรื่องที่ แมทช์กันพอดีเรื่องนี้เราเลยให้ความสนใจวิธีการเนี่ยก็คือว่ามันมีการพูดถึงเรื่องของการเรียกรับนะครับผมในเรื่องของ ค่า หัวคิวอ่ะใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่มีการประมูลงานได้ไปเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการ จำหน่ายจ่ายแจกนะครับของในส่วนนี้นะครับก็ยี่สิบโลสามสิบโลเนี่ยนะครับอาจจะอาจจะดูว่าเป็นตัวเลขที่เยอะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ายี่สิบโลสามสิบโลต่อโครงการครับไม่ใช่คือยี่สิบโลสามสิบโลเนี่ยมันเป็นตัวเป้านะครับผมนะของ
เคพีไอ
สำนัก
เคพีไอ
ที่เกี่ยวข้อง
เป็นเคพีไอ
เป็น เคพีไอ
ของผอ.ที่ต้องไปรวบรวม่มา
ใช ใช่ครับแล้วก็ เค พี ไอ ในตัวนี้เนี่ยคือถ้าสังเกตเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นตัวเลขหกบวกหกนะครับคือครั้งนี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนื่องจากว่าอาจจะด้วยเร่งรีบในเรื่องของการใช้เงินหรือเร่งรีบที่จะการรับของก็ตามนะครับก็ ตัวเลขเนี่ยมันเป็นหกบวกหก นะหกบวกหกบวกบวกหมายความว่าหกเนี่ยคือเป็นหน่วยงาน ที่เขารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นหน่วยงานฝั่งราชการส่วนหกเนี่ยเป็นฝั่งการเมืองแต่ไอตัวเลขฝั่งหลังเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยมันมีการเป็นลักษณะบวกๆครับก็คือมันไปถึงสิบถึงสิบสองได้ ความหมายก็คือเพราะเป้าประสงค์ของเรื่องนี้คือ เค พี ไอ มันมาตรวัดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ โลครับมันก็เลย
อืม
มันก็เลยบวกบวกขึ้นอยู่กับตัวไซส์ของงาน กระบวนการเนี่ยคือเอ่อก็จะมีเอ่อผู้บริหารนะครับของทางหน่วยงานเนี่ยนะครับเขาไปเร่งรัดนะครับโดยเขาเร่งรัดเนี่ยผ่านทางเอ่อมือทำงานใช้คำนี้แล้วกันนะครับซึ่งก็เป็นราชการด้วยกันเนี่ยนะครับนะในการที่จะออเดอร์ลงไปที่สำนักต่างๆภายใต้สังกัดของตัวเองเนี่ยนะครับให้นำส่งมาในช่วง
อืม
พฤษภาคมเนี่ยยี่สิบโลนะฮะแล้วก็มิถุนายนเนี่ยสามสิบโลซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะครับก็จะต้องมีการนำส่งไปให้กับ
อืม
คนที่มากบารมีนะที่เขาบอกว่าได้ไฟเขียวมานะฮะจากทาง บิ๊กใหญ่ของทางกระทรวงนะครับผมนะชื่อมิสเตอร์เอ
อืม
อืม
สนะซึ่ง
ครับเอ๊ะคุณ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 ปริเยศถามนิดเดียวคุณปริเยศไอ้ที่เขาบอกว่าต้องการเท่านั้นเท่านี้เนี่ยหมายถึงว่าเอ่อเขาได้โครงการไปแล้วหรือว่ากำลังอยู่ระหว่างการประมูลหรือว่ากระบวนการมันอยู่ขั้นตอนไหนฮะถึงถึงทำไมจะต้องมีการจ่ายในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ
ซึ่ง อันนี้แหละเป็นประเด็น ครับ ใช่ใช่ คือมันสำหรับคนที่ได้งานแล้วเนี่ยตามปกติเนี่ยนะครับผมนะที่เราได้ยินข่าวกันมาบ่อยๆเนี่ยนะครับก็คือว่าได้งานแล้วใช่ไหมครับเริ่มทำงานไปเสร็จสับปุ๊บ
ครับ
จ่ายงวดงานที่หนึ่งนะฮะจ่ายงวดงานที่สองอะไรก็ตามเนี่ยพอเริ่มจ่ายงวดงานที่หนึ่งเนี่ยคุณจะต้องส่งของให้กับทาง ผู้ที่เขาเรียกแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างคือครั้งนี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนื่องจากว่าคุณได้งานไปแล้วเนี่ยเขาเรียกเลย อ่าผมย้ำอย่างนี้นะครับว่ากระบวนการแบบนี้มันส่งผลยังไงบางคนบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะส่งผลหรือเปล่าเพราะมันก็เป็นแบบปิดหูปิดตากันมาข้างหนึ่งโดยตลอดอยู่แล้วมันส่งผลครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเท่ากับคนที่ประมูลงานไปเนี่ยเขาก็จะต้องไปเร่งหาเงินเพื่อที่จะมาส่งของไปเร่งหาของเพื่อมาส่งให้กับผู้
อ๋อ
ผู้ที่เขาเรียกนะครับผมนะโดยทันทีมันสุ่มเสี่ยงมากที่จะทำให้หลายๆโครงการต่อจากนี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้
อืม อืม
อืม
เอ้ผมผมฟังดูแล้วเดี๋ยวผมเข้าใจถูกไหมอ่ะเอารูปธรรมก็คือว่าเดิมเนี่ยคุณปิเยศบอกสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาหกบวกหกก็คือสิบสองเปอร์เซ็นต์จากเอ่อมูลค่าโครงการที่บรรดาเอกชนต้องจ่ายเข้ามาแล้วเขาก็รวบรวบ
ครับ เขาว่ากันเขาว่ากันมาว่าเป็นแบบนั้น
แล้วหลังจากนั้นก็ส่งส่งเบื้องบนส่งอะไรว่าไปแต่อยู่ที่หกบวกหกคือสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับผม
แต่รอบนี้เนี่ยบอกว่าเนื่องจากมันเร่งรัด ก็บอกไม่เอาละไอ้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เลิก ใช้ใช้เป็น เค พี ไอ ใหม่เลยก็คือเอางี้ถ้าเกิดว่าผอเขตผอสำนัก ไปหามาให้ได้ยี่สิบโลสามสิบโล
ครับ
ตามที่ว่าเนี่ยแล้วก็เอ่อผอสำนักผอเขตก็มีหน้าที่ไปคุยกับเอกชนเองว่าแกเอามาเท่านี้แกเอามาเท่านี้แกเอามาเท่านี้เพื่อให้ได้ตามเป้าอย่างนั้นใช่ปะ
เออ อย่างนั้นใช่ไหม
เพราะว่าในแต่ละโครงการมันใหญ่เล็กไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์มันก็เลยยืดหยุ่นขึ้นไปถูกต้องครับ
ใช่ใช่
อืม
ผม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 
อืมก็หมายความว่าผอเขตผอสำนักเนี่ยมีหน้าที่ไปหามา
ใช่ครับแล้ว
ต้องเป็น ต้องรับหน้าที่นี้ซึ่งก็เลยทำให้บรรดาผอเขตผอสำนักก็บอกโอ้ไม่ไหวเว้ยแล้วเห็นบอกว่าถ้าใครไม่ไม่ได้ตาม เค พี ไอ นี้ก็จะโดนสอบวินัยอ่ะ
ครับ เอ่อคือต้องบอกงี้ครับว่าราชการเนี่ยเขา สิ่งที่กลัวที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องสอบวินัยนะครับ บางทีเนี่ยถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยมันตัดสินผิดไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวที่เขากลัวที่สุดตัดสินผิดไปแล้วมันรับรู้โทษแล้วเขายังวางแผนชีวิตได้แต่เรื่องของการสอบวินัยเนี่ยถ้าหากว่ามันยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยมันเลื่อนขั้นก็ไม่ได้โยกย้ายหน่วยงานก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องนี้จะเป็นตัวที่ใช้ข่มขู่ข้าราชการได้ ได้ดีใช้คำนี้ละกันถามว่าทำไมผมถึงทราบตรงนี้เพราะว่าผมผมก็เคยมีประสบการณ์จากสภาชุดที่แล้วได้ได้ทำงานกับคณะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกเรื่องเรื่องร้องเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเรื่องนี้เยอะมากผมบอกอย่างนี้อย่างหนึ่งครับมันมีคำถามมีสิ่งหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีท่านพูดท่านบอกว่าเอ่อทำไมนะฮะเราถึงเพิ่งออกมาพูดในเรื่องนี้ทำไมไม่พูดก่อนหน้าผมก็พูดตรงไปตรงมาเลยครับว่าเอ่อก็ในเมื่อในช่วงที่เขามีการส่งมอบของการผ่านรถตู้เนี่ยมันเป็นช่วงพฤษภาคมเพิ่งจบไปแล้วก็ก้อนใหม่มันกำลังจะมาในมิถุนายนที่กำลังจะต้องนำส่งต่อแล้วก็จะมีการอภิปรายงบประมาณนะครับผมนะในช่วงสัปดาห์สัปดาห์ต่อจากนี้ไม่ให้เราเปิดตอนนี้เราพูดตอนไหน
อืม
<laughs> เราเราก็พูดกันตรงไปเราก็ต้องเปิดช่วงนี้นะครับ
ครับ นะคุณคุณปริเยศนะฮะไอ้ เสียงลือเสียงเล่าอ้างข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะมันก็มีกันมาอย่างเนืองๆอย่างกระทรวงคมนาคมพูดกันตรงๆนะฮะแต่
อืม
ครับ
สาระสำคัญมันอยู่ที่หลักฐานนะฮะคุณปริเยศ
ครับ
เออเออบอกไลน์กลุ่มก็ลบไปแล้วแคป
ครับ
เออ
แคปไว้ได้ไหม
นะ
เออเรามีหลักฐานครับคือ
ยืนยันว่ามีหลักฐาน
เรา เรามีหลักฐานครับ เรามีหลักฐานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้พูดบอกว่าวันนี้รัฐมนตรีอันนี้ผมด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีนะฮะสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ในกระทรวงมีคนมากบารมีทำหน้าที่เป็นเหมือนพ่อบ้านนะครับไป
โอ้ ครับ
ไล่จัดการตรงนี้นะครับผมนะฮะก็คือมิสเตอร์เอสเนี่ยนะครับเขามีการดันงานจัดการตรงนี้อยู่ซึ่งผมตั้งคำถามว่าถ้าหากว่าท่านรัฐมนตรีท่านทราบเนี่ยท่านต้องไปเร่งจัดการนะครับผมไม่อยากให้ท่านมองว่าเราเนี่ยไปโจมตีท่านเราไม่เคยโจมตีท่านเลยนะครับเราพูดถึงกระทรวง
อืม
อืม
คมนาคมว่ามีแบบนี้นะครับแล้วก็เราไม่เคยโจมตีข้าราชการด้วยเพราะเราพูดถึงเรื่องว่ากระทรวงกระทรวงคมนาคมกำลังมีเรื่องแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
ไม่อยากไม่อยากให้เอาข้าราชการมาปกหน้าว่าเดี๋ยวจะขาดกำลังใจเพราะว่ามีคนมาปักปำเขา
อืมอืม
ไม่เกี่ยวเลยครับเรากำลังพูดถึงว่าด้วยระบบตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม
มันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
มีบุคมีบุคคล
เอ๊ะเอ๊ะที่บอกว่าพ่อบ้านเนี่ย
เออพ่อบ้าน
หน้าหน้าตามันยังไงอะพ่อบ้าน
เออชื่อย่อเนี่ย S เนี่ย S นี่สอเสือเหรอฮะหรือยังไง
เป็นซูเปอร์แมนแล้วกันครับเป็นซูเปอร์แมนแล้วกันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าบอกเป็นตัวอักษรไทยเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้กันหมดแต่เอาเป็นว่าผู้รับเหมาที่รับงานโครงการนะครับผมนะจากทางคมนาคมรู้จักดีครับ
อืม
รู้จักดีเลยครับ
อ๋อเลยต้องย่อเป็นภาษาอังกฤษเป็น
แล้วผมผมบอก
S อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าก็ต้องย่อไปเพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์แมนเขาทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เป็นตัว S ตัวหน่อยนะครับเอ่อ
อืม
มีคนบอกว่าทำไมเราไม่ไปเดินเรื่องเรื่องนี้กับปปชผมผมผมเรียนกับทางพี่รัชพลกับพี่พนพงศ์ตรงไปตรงมาเลยนะ ผมเนี่ยนะฮะรับเรื่องนี้มาแล้วท่านถากรก็ส่งสารเรื่องนี้ไปยังกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราพูดกันตรงไปตรงมาคนที่ต้องดำเนินการจัดการก่อนคือรัฐมนตรีคมนาคมและนายกรัฐมนตรีผมถามว่าเราสัมนักข่าวสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีที่ทำเนียบ นะถ้าหากว่าบอกว่าเราจะต้องไปร้องปปชเนี่ยนะครับผมนะทั้งที่คนที่สั่งการหรือคนที่ดำเนินการดูแลควบคุมในเรื่องของกระทรวงควบคุมดูแลรัฐบาลก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ท่าน
อืม
เราเรามาถามว่าโดยโดยตรรกะเรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรีกับตัวรัฐมนตรีต้องเป็นคนดำ
มาคุณคุณปริเยศถ้ามีหลักฐานนะฮะชัดเจนขนาดที่คุณปริเยศว่านี่ไปปปชก็ดีนะครับ
ไม่ขอขออภิปรายก่อน
ก็อย่างที่บอกครับ อย่างอย่างที่บอกครับว่าว่ากระบวนการการดำเนินการขั้นตอนเนี่ยก็คือเราก็ส่งสารไปยังท่านละถ้าท่านตรวจสอบนึกออกไหมครับแล้วท่านเห็นว่าจริงท่านแก้ไขได้นะครับผมอันนี้เราก็ถือว่าท่านมีประสิทธิภาพในการทำงานมากนะครับผมนะเพราะว่าเราอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับเราเชื่อว่าบางครั้งอาจจะเป็นการอ้างชื่อท่านก็ได้นะครับเราเป็นห่วงจริงๆครับเราเป็นห่วงจริงๆว่าถ้าหากว่าท่านมีความสามารถในการบริหารกระทรวงนะครับแล้วผลสุดท้ายโดนอ้างชื่อมันก็จะส่งผลทำให้การงานมันติดขัดไปหมดผมไม่อยากให้รัฐมนตรีท่านมามาท้าทายเราอะครับเรารู้สึกว่ามันมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม ครับเอ๊ะแต่นี่กลับมาหลักฐานที่บอกว่ามีหลักฐานในมือเนี่ยผมสงสัยเมื่อเห็นพูดถึงเรื่องไอ้รถฮุนไดรถตู้ที่บอกว่ามันไปวิ่งรับไอ้ไอ้ยี่สิบโล
เออ
ครับ
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
มีมีภาพหลักฐานไอ้รถคันนี้ไม่เลขทะเบียนเลขทะเบียนเลย
ครับ มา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 ต้องบอกว่าจะไปบอกวิ่งเอ่อวิ่งรับตามหน่วยงานต่างๆมันไม่ใช่ครับผมนะแต่เอาเป็นว่ารถคันนี้เอ่อรถคันนี้เขา
เออ
เอ่อ เอ่อเขา เขาถนัดตีกอล์ฟแล้วกัน <laughs> คือมันไปที่จุดหนึ่งเอ่อเขามันไปที่จุดหนึ่งแล้วไปรับอ่ารับแล้วก็นำส่งครับ
อ๋ออ่า
อ่ามันไม่ใช่ไปวิ่งวิ่งวิ่งไปมันมันไม่มันอ่ามันไม่
อ๋อต้องไม่มีจุดรับของต้องมีจุดรับของไม่ได้วิ่งตระเวน
อ่านะครับผมมันไม่ใช่ไปวิ่งตะเวนนะครับผมนะฮะถ้าหากว่าวิ่งตะเวนแบบรถไอศครีมอันนี้ก็คงจะไม่ใช่ที่นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการที่ไปรับณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เอ่
โอ้นะ
อตัวนี้เรามีเราเราเรา
ก็แบบอาจจะนัดไปเจอที่คลับเฮาส์นี้นะอะไรอย่างงี้อ่า
อืม แล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไปอ่ะคุณปริเยศครับ
อ่าครับ เรากำลังพิจารณาอยู่ครับว่าเอ่อเราจะอภิปรายใน คือคืออย่างนี้ฮะคือจริงๆใจจริงๆของเราเราอยากอภิปรายตั้งแต่ตอนงบประมาณเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าสู่ปีงบประมาณหกแปดนะครับเราผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันควรพูดแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าในการอภิปรายงบประมาณเนี่ยนะครับตามระเบียบของทางสภาเนี่ยถ้าถ้ามันมีการอิงไปทางบุคคลภายนอกหรือหน่วยงานภายนอกเนี่ยมันก็จะมันจะสุ่มเสี่ยงการถูกประท้วงมันก็จะทำให้เนื้อหาการอภิปรายก็จะลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พิจารณา
ไอ้ดูประท้วงไม่เท่าไหร่แล้วฮะถ้าไปพาดพิงบุคคลภายนอกถ้าทำให้เขาเสียหายไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงก็ฟ้องเอาอ่ะถ้าเรายืนยันว่าเรามีหลักฐานชัดเจนก็พูดได้นี่อภิปรายได้นี่
แต่ว่า ครับพูดได้คืออภิปรายได้ฮะคืออย่างนี้ฮะคือมันมีอยู่สองช่วงเวลาที่มันเหมาะสมหนึ่งก็คือถ้าเป็นอภิปรายงบประมาณกับอย่างที่สองก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งโดยสถานการณ์วันนี้ก็ต้องเรารับทราบกันอยู่แล้วว่าผมเชื่อว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกไม่นานก็มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะพีเรียดเรื่องเรื่องของระยะเวลาคงต่างกันไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราก็มองไปที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจมากกว่าแต่เอาเป็นว่าเราเกริ่นตรงนี้ไปเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมเกริ่นนานจังก็เพราะว่ามันไม่ได้มีหน่วยงานเดียวไงครับ
ครับ
ที่มันมีเรื่องแบบนี้
อืม
เรา
อืม
เรามีอีกหลายเรื่องเลยครับเรามีหลายเรื่องที่จะทยอยเอามาพูดนะคือไทยสร้างไทยเราเรารับมาหลายเรื่องมากแต่เราก็ดูละว่าเรื่องไหนที่พูดได้แล้วก็พูดได้หมายความว่าพูดได้อย่างมีน้ำหนักใช้คำนี้นะครับ เราเราก็จะคัดสรรเรื่องนี้ทยอยมาเปิดให้ประชาชนได้รับทราบ
อืม